สั่งลื้อ โรงเรียนเทศบาลติดตั้งพัดลม เจ็ดสิบสอง ตัว ตำบลสุวรรณภูมิอธิบายการติดตั้งพัดลมเพดาน เจ็ดสิบสอง ตัวผิดเพียงพนักงานรับเหมาทำโดยไม่แจ้งคณะกรรมการถูกสั่งถอดออกแล้ว การติดพัดลมของโรงเรียนกระดิ่งทองโดยเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้ติด เจ็ดสิบสอง ตัวบนเพดาน สิบหก นิ้วค่าพัดลมรวมอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท โดยมี ยี่สิบเก้า ตัวติดระหว่างรายหน้าอาคาร การตรวจสอบพบว่ามี หกสิบเก้า ตัวติดที่บริเวณระเบียงเพดานด้านนอกอาคารและยังไม่ติดตั้งในห้องแต่งตัวนักแสดงและห้องควบคุมเสียงจำนวน สาม ตัว ปลัดตำบลสุวรรณภูมิยืนยันว่าเป็นข้อผิดพลาดของบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดโดยคณะกรรมการและจะระงับการติดตั้งเพื่อตรวจสอบวัสดุก่อสร้าง อันหนึ่งผู้รับเหมารีบทำการติดตั้งโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบในลำพังต้องการให้รื้อและรอให้คณะกรรมการตรวจสอบวัสดุก่อสร้างก่อนที่จะมีการติดตั้งใหม่ในภายหน้า